สบายดีพี่น้องป้องปายทุกท่านทุกคนอ่ะกินข้าวนำกันแซ่บๆวันนี้มีหยังกินไปเบิ่งเลย เบ้ยตำบักถั่ว แกงเห็ดสามอย่าง ลาบหมูแซ่บทะลุฟ้าเอิ้นเทวดามากินนำพี่น้องป้องปายมามามาแซ่บๆนำกันครับ ข้าวเฮา บ่กินละตำบักถั่วเฮา จักบาทกันนะ อืม แซ่บแซ่บแซ่บ คักขนาด
อืม เอาสิกินไม่แบบแบบ ปิดประตู
มาทุกคนมามา กินข้าวนำกันแซ่บๆครับ ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเข้ามาเบิ่งมาแยงนะครับเด้อเป็นแรงเชียร์แรงใจ คอมเมนต์ติชมเด้อว่าเป็นแนวใด ออกมาก็น้ำลายไหลบักถั่วพูก็มี ผักกันจองก็มีเบิดโตเบิดโต กินแจ่ม กับลาบหมูนี่แหล้วตำบักถั่วนี่แหล้ว แกงเห็ดเบิ่งจักบาทกันนะ เห็ดบดก็มีเห็ดหูหนูก็มีเห็ดเข็มทองก็มี พี่น้อง มา อืม สุดยอด ใส่ ใส่ผักอีตูยานางหอมๆ ผักอีตูหอมๆนั่นล่ะทุกคน ขนาดคักขนาดครับขอบคุณหลายๆเด้อทุกคน ลาบหมูเฮาก็สุดยอดคือกันนี่ จานข้าวแต่ละคนนี่เบ้ยจานบักใหญ่บักโตมาเริ่มเทิ่มพู้นละ ดึงหูออกอย่าหยอกอย่าหยอกแล้ว ใส่ผักทองเลยทุกคน เห็ดเฟี้ยงก็มีนะเนี่ย แม่นอีหลี อืม เครื่องก็แซ่บ คักขนาดคักขนาดทุกคน ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ อ่ะ ให้พี่น้องน้ำลายไหลน้ำน้ำลายซ้อน้ำนะครับ ยั่วๆแล้วก็ลำลาพระจากท่านทุกคนไปต่อไปนี้ อยู่เย็นเป็นสุขร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนทุกคนนะครับเด้อเข้ามาเบิ่งมาแย่งกัน คอมเมนต์ติชมหน่อยว่าเป็นแนวใด ขอให้พี่น้องร่ำรวยร่ำรวยกันทุกคนครับ ไปแล้วครับสวัสดีมีชัยมีเด้อพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย